สวัสดีครับคุณผู้ชม เสียงผมก็จะพังๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งฟื้นจากไข้มา นะฮะ ก็อาจจะพูดได้ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับ deck list นะครับ ยังไงก็ต้องทำเพราะงั้นก็ เริ่มมีแรงทำไหวแล้วก็ลงมือสักหน่อยละกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็น Dark Irregular จากชุด บี ที ศูนย์ สี่ นะครับ ซึ่งผมจะเริ่มที่สาย nlk ก่อน เพราะว่า เออ เดี๋ยวพอจัดดันทาเลียนนะผมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน sleeve <laughs> เพราะผมชอบเล่น deck ดันทาเลียนมากกว่า นะครับ เออเดี๋ยวก่อนจะพูดถึงตัว nlk นี่จะพูดถึงตัวรองหรือว่า ride แรกก่อนละกันนะครับ เพราะว่า nlk เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตัว ride ที่สองเพื่อที่จะใช้ combo ไม่สิ ต้องบอกว่าใช้ skill ของมันเพื่อปิดเกมมากกว่า นะครับ แต่ว่า nlk เนี่ยในฐานะตัว ride แรกแล้วก็ เอาตรงๆว่างั้นๆนะ <laughs> คือถ้ามือมันไม่ได้มี nlk ขึ้นเยอะจริงๆเนี่ย อย่าเพิ่ง ride แรกจะดีกว่านะครับ คือถ้าเกิดสมมุติในมือคุณมีเกรดสาม สองแบบอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้ ride อีกตัวหนึ่งลงไปดีกว่า นะครับ แล้วเก็บ nlk เอาไว้เป็น ride สอง ตอนที่แบบคุณสามารถสะสม soul ได้ถึง สิบสาม soul เพื่อใช้ skill ของตัว nlk นะครับ เพราะงั้นก็จะพูดถึงตัวรองก่อน ตัว ride แรกไม่ใช่ตัวรอง นะครับ จริงๆตัว <coughs> จริงๆตัว ride แรกนะครับ มันก็มีได้ หลายตัวมันก็ไม่ได้จำเป็นแค่จะต้องเป็นพี่หล่อ กูลิดดิสปอยเลอร์อย่างนี้ตัวเดียวนะครับ เรียกพี่หล่อเพราะว่าพีเรียกแบบนั้นก็เลยเออเรียกตามดูตลกดีนะครับ ซึ่งจริงๆนอกจากพี่หล่อเนี่ยมันมันก็มี option ให้เล่นอีกเยอะนะครับสำหรับ deck nlk เพราะว่าตัว nlk มัน skill ของมันคือการสลับ เอาการ์ดจากใน soul มา ride ทับ ซึ่งจะเป็นตัวมันเองก็ได้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ride เป็นเกรดสามกัน เพราะฉะนั้นตัว option ให้เลือกมันก็จะมีเยอะซึ่งถ้าเกิดคุณอยากเน้นเล่นเพื่อความมีมก็จะเป็นราชาห้าธาตุตัวนี้นะครับ เมื่อตี ถ้ามี soul สิบห้าหรือมากกว่า ทิ้งมือทั้งหมดและ soul ทั้งหมดลง drop แล้ว stand unit ทั้งหมด มันก็จะเป็น van ลุกตีได้สามรอบนะครับ ด้วยเทคนี้ หรือจะใช้เป็น Demon Eater ก็ได้นะครับ เมื่อตี counter blast หนึ่งเก็บ rear หนึ่งใบเข้า soul จั่วหนึ่ง unit นี้บวกหมื่น จากนั้น soul blast สิบคู่แข่งไม่สามารถ call sentinel ลงมาป้องกันได้ นะครับ แต่ที่ผมเลือกเป็นกูลิดดิสปอยเลอร์นะครับ เพราะว่ากูลิดมันเก่งเวลาเป็น ride แรกนั่นเอง เทคบอกว่าเมื่อลงสนามจ่าย counter blast หนึ่ง soul charge สองนำเกรดสองหรือต่ำกว่าจาก soul หนึ่งใบขึ้นมือนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะได้ของจาก soul ขึ้นมือ อยากได้อยากได้การ์ดเก็บ trigger ขึ้นมือ พวกแบบ trigger หมื่นห้า shield หมื่นห้า shield สองหมื่น อยากได้ตัวเล่น แต่บังเอิญมันติด soul charge เข้าไปอ่ะเด้งขึ้นมือได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ได้ลงมา ได้ protect ด้วย มันจะเท่ากับว่าเราได้มือเพิ่มสองใบตอนได้มัน เราก็ได้ soul เพิ่มด้วยนะครับ ค่อนข้างส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคกับ skill นี้ นะฮะ อีก skill บอกว่าเมื่อตี van ถ้า soul สิบหรือมากกว่า เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น แล้วกูลิดสปอยเลอร์จะบวกหมื่นจนจบ battle ก็จะเป็นตัวที่ตีหนักได้ด้วยนั่นเอง โดยที่ไม่เสียค่า cost เลยนะครับสำหรับ skill สองเนี่ย ขอแค่มี soul สิบก็พอ เพราะงั้นมันส่วนตัวผมเลยรู้สึกว่ามันเล่นคู่กับ NLK ได้ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใช้ NLK ride เป็นใบอื่นลงมาอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณ ride เป็นราชาห้าธาตุมาอย่างนี้ ราชาห้าธาตุมันไม่มีเทคบวกพลัง เพราะงั้นเวลาตีมันจะตัวเปล่าๆหน่อย <coughs> มันจะต้องใช้ rear guard ใบอื่นมาช่วยเพิ่มพลัง นะครับในจังหวะตี ขณะที่ถ้าเกิดเป็น Demon Eater มันก็จะต้องเสียค่า cost เพิ่มอย่างเช่น counter blast หนึ่ง rear guard หนึ่งใบ soul สิบใบอะไรอย่างนี้เป็นต้น ไอ้กูลิดนี่ขอมี soul สิบก็พอตีบวกพลังแล้วยิง rear guard เขาได้อีกใบด้วย ส่วนตัวผมเลยชอบใบนี้มากกว่า นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือว่าถ้าเกิดใครใครอยากเล่นแบบช่องคุณพ่อการ์ดไฟคุณจะใส่เป็นดันทาเลียนมาก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา พอดีผมชอบแบบนี้เฉยๆนั่นเอง เอ้ย ถึงขนาดต้องกินน้ำถึงขนาดต้องกินน้ำไประหว่างถ่ายนี่ก็ อาการแย่พอตัวเหมือนกันเลย โอเค ทีนี้มาดูที่ NLK นะครับ เมื่อลง van soul charge หนึ่งพลังบวก สองพัน ตามจำนวน soul คุณจะจบ turn นะครับ กับอีก skill เมื่อจบ battle ที่ตี ถ้ามี soul สิบสาม หรือมากกว่า จ่าย counter blast หนึ่งเอามือหนึ่งใบยัด soul เอา rear guard สามใบยัด soul ride การ์ดหนึ่งใบจาก soul ในสภาพ stand แล้วอยู่ในนั้นจะบวก cri จนจบ turn นะครับ ซึ่ง skill นี้มันจะดึงเอาใบไหนมา ride ก็ได้นะครับย้ำว่าใบไหนก็ได้เลยนะ มันถึงได้มีบางคนเคยแบบเอาเกรดสองมา ride ก็มี ในส่วนของพรีเมียม นะครับ แต่อันนี้เราจะเล่นตามปกติเพราะงั้นก็จะ ride เป็นเกรดสามซึ่งก็มีอยู่สองตัวก็คือกูลิต ซึ่งเมื่อ ride มาปุ๊บมันจะมี soul เกินสิบแน่นอน เวลากูลิตตีมันก็เลยแทบจะไม่ต้องพึ่ง boost เลยก็ตีไป สองหมื่นสองพัน ยิง rear guard ก็ตัวหนึ่ง ยิงตัวเสพเข้าไปเลยก็ได้ หรือดึง NLK อีกใบมา ride ทับอย่างนี้ก็ได้ เทคบนของมันก็จะเกิดอีกรอบก็คือเอา soul charge หนึ่งใบพลังบวก สองพัน ตามจำนวนการ์ดใน soul มันก็จะตีหนักได้อีกรอบ แล้วก็รอบนี้มี cri ด้วยนั่นเอง หรือถ้าเกิดคุณใช้คู่กับ Demon Eater แล้วใช้ skill ของ Demon Eater ทำให้ เขาการ์ดด้วย Sentinel ไม่ได้ มันก็จะเป็นตีสอง cri ห้าม Sentinel นั่นเอง เพียงแต่ว่า Demon Eater มันจะตีเบาลงนิดนึง แต่มันก็จะตีแรงพอๆกับไอตัว กูลิดดิสปอยเลอร์นั่นแหละ แล้วแต่คุณจะเลือกละกัน อันนี้ก็จะเป็นท่า ท่าปิดหากินของ deck นี้เลย ก็จะเห็นได้ว่ามันจะต้องการ soul เยอะ คืออย่างน้อยต้อง สิบ เพื่อที่จะเอา เทคของกูลิดสิบสาม เพื่อเอาเทคของ NLK นะครับ ฉะนั้น เกรดสองกับเกรดหนึ่งจะเน้นไปที่การชาร์จ soul เป็นหลักเลย นะครับ กินน้ำอีกรอบ ไม่ไหว เจ็บคอ <coughs> พูดติดต่อกันนานๆไม่ได้ <coughs> <coughs> ไอทีแม่งกระเทือนไปถึงหัวเลยวะ โอเค เกรดสองนะครับ ผมจะใช้เป็นเกวนเดริปเปอร์ เมื่อลง van หรือ rear soul charge หนึ่ง ถ้า soul สิบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งยิง rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับ ใส่มาเพราะ soul charge แค่นั้นแหละไอเรื่องยิงนี่เป็นของแถมนะครับ Succubus ผู้ยั่วยวนเมื่อจบ battle ที่ตี van วิ่งเข้า soul retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ นี่ก็คือชาร์จ soul ได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเอาตัวเองวิ่งเข้า soul ไปเลย ก็จะลดความเสี่ยงที่จะชาร์จ trigger นิดนึง อีก text ใช้งานจาก soul นะครับ จ่าย counter blast หนึ่งทิ้งมือ เด้งการ์ดใบนี้จาก soul กลับขึ้นมือนั่นเองพลัง แปดพัน ต่ำไปนิดนึง แต่ว่ามันแค่ตี van ก็พอไม่ได้จำเป็นต้องตีฮีหรือตีวืดอะไรนะครับ หาไปตี van เขาก็พอแล้วก็มุดเข้า soul แล้วยิงเขาได้เลย นั่นนี่ค่อนข้างใช้ง่าย แล้วก็ตัวนี้ All Full Nail เมื่อลง van หรือ rear soul charge หนึ่งถ้า soul ห้าใบหรือมากกว่า พลังบวก ห้าพัน ก็เป็นตัว soul charge นะครับ อย่างที่บอกไป deck นี้ตัว พวกตัวลูกน้องเกรดหนึ่งเกรดสองนี่เน้น soul charge เป็นหลักเลย นะครับ เพราะงั้นก็จะไม่ไม่มีอะไรมาก ไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะ นะครับ เพราะจะเอา soul สิบ soul สิบสามให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ Succubus แห่งการยั่วยวนใบนี้นะครับ อันนี้เป็นเกรดหนึ่ง จ่าย counter blast หนึ่งยัด soul ดู top เจ็ด แสดงเกรดสามไม่เกินสองใบ นำหนึ่งใบขึ้นมือนำหนึ่งใบเข้า soul แล้วสับกอง ไว้หาของ นะครับ เพราะแบบ เปิดเจ็ดอาจจะเจอ nlk แล้วในมือเราไม่มี nlk อย่างนี้อะ เอา nlk ที่เปิดเจอขึ้นมือ เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดเจอเกรดสามสองใบก็เอาใบหนึ่งยัด soul อีกใบหนึ่งถ้าเป็น nlk ก็ดึงขึ้นมือ จะได้เอาลงไปใช้ท่าปิดใน turn ถัดไปได้ นะครับ อันนี้ก็เลยติดมาหน่อยแต่ว่าไม่ได้ติดมาเยอะ จริงๆ ถ้าใส่สีได้ก็ใส่สีแต่อันนี้ผมเผื่อพื้นที่ให้กับ unit อื่นนะครับ <coughs> วริโคลคัตนะครับ เมื่อถูก retire จากช่อง guard soul charge หนึ่ง มันประเด็นอะไม่ได้ใส่มาเพื่อการ์ดใส่มาเพื่อ skill ล่าง เมื่อจบ bat เมื่อการ์ดใบนี้วิ่งเข้า soul ด้วย text หรือ cost ของการ์ดคุณใน turn คุณ vanguard หนึ่งใบพลังบวกหมื่นจนจบ turn ซึ่ง skill นี้มันจะใช้คู่กับ nlk ได้ เพราะ text ของ nlk อันล่างเนี่ยบอกว่าเอามือหนึ่งใบยัด soul เอา rear สามใบยัด soul นั่นหมายความว่าถ้าคุณถือ โคลคัตเอาไว้ หรือมีโคลคัตอยู่บนช่อง rear guard แล้วใช้ text ของ nlk ดึงเข้า soul จะจากมือหรือจาก rear ก็แล้วแต่ พอเอาใบใหม่มา ride ทับ อย่างนี้ เทคของโคลคัตมันจะเกิดทีหลังทำให้แจกพลังให้กับตัวที่ ride มาทับใหม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยจะมีผลมากเวลาคุณเล่น คุณเล่น deck meme อย่าง ราชาห้าธาตุเนี่ยเพราะราชาห้าธาตุมันจะไม่มีเทคบวกพลัง มันต้องอาศัยตัวอื่นมาช่วยบวกพลังให้ ซึ่งโคลคัตเป็นตัวที่ทำค่อนข้างง่าย นั่นเอง ถ้าเกิดคุณจะเล่นนะ แต่สำหรับผมนี่คือแค่ใช้กูกูลิตนี้ก็โอเคแล้ว นั่นเอง หรือว่าจะเอา nlk มาทับ nlk อีกทีก็ได้ นะครับ มันก็จะบวกพลังได้เยอะ เช่นกัน ก็เลยติดมาแต่ว่าก็แค่สามใบเพราะเอ่อผมให้ความสำคัญกับสองตัวนี้นะครับ Prisoner Beat ลงไว้เลยลง rear soul charge หนึ่ง ถ้ามี soul ห้าใบหรือมากกว่าอยู่นี้จะพลังบวก สองพัน เป็น text continue นะครับ เป็นตัว soul charge นั่นเอง แล้วก็โดรีนเดอะทัตเตอร์นะครับ เมื่อการ์ดคุณเข้า soul ด้วย text หรือ cost อยู่นี้จะพลังบวก ห้าพันจนจบ turn ซึ่งมันก็จะเล่น combo กับ nlk ได้ เพราะอย่างที่เห็น nlk มันเอาการ์ดเข้า soul สี่ใบ โดรีนก็บวกไปสี่ที สี่ ห้า ยี่สิบ สองหมื่น นั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันไม่เสถียรคุณอาจจะเอาโดรินออกใส่เป็นคนละคัดกับสกิบัตก็ได้แล้วแต่แต่ผมชอบที่จะใช้โดรินมากกว่าผมก็เลยใส่เป็นสี่ แล้วไอ้คนละคัดกับสกิบัตเหลืออย่างละสามแทน <coughs> หรือไม่งั้นคุณแบ่ง Prisoner Beat ออกก็ได้ เพราะว่าตัวที่แบบลงมาปุ๊บ soul charge เลยก็มีอยู่ พอสมควรทั้งเกวนทั้งออฟูเนล ในส่วนของเกรดสอง นะครับ แล้วแต่จะเลือกละกัน แต่ยังไงก็อยากให้เน้นเรื่อง soul charge เอาไว้ถ้าเกิดจะเล่น nlk เพราะมันจำเป็นต้องทำจริงๆ ไม่อย่างนั้น soul มาไม่ถึงแล้วมันกดเทคไม่ได้ นะครับ ผมคงจะไม่ได้อธิบาย combo อะไรเยอะนะครับ แค่นี้ก็แบบคุณผู้ชมน่าจะรำคาญที่ผมไออยู่เรื่อยๆเลยเนี่ย ตัวเริ่มกับ trigger โดนบังคับใช้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีตัวเริ่ม ride ทับจั่วที่ ถ้าถ้าเล่นแบบ standard ยังไงก็ถูกบังคับให้เล่นแค่นี้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็เอ่อ trigger เป็น สี่ heal สี่ draw แปด cri นะครับ draw ก็เป็น draw พี จี ไป เพราะว่าบางทีมัน deck นี้มันไม่ได้จั่วเยอะแบบ Oracle เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ ride ติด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 กัน จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็เลยติดเป็น draw พี จี เอาไว้ก่อนกันเหนียวนะครับ ถ้าใครแบบบ้าเลือดหน่อยๆ คุณจะใส่เป็น draw ปกติก็ได้ เอาไอ้การ์ดห้าพันนี่แหละมาเผื่อรับมือกับ deck ที่แบบชอบ หรือว่ารับมือกับผู้เล่นที่ชอบตอดเล็กตอดน้อยขอทีละห้าพันห้าพันอะไรอย่างนี้ คุณอาจจะใส่เป็น draw ปกติมาก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ถึงจะมี protect ก็จริงแต่ Dark Irregular มัน มันจะต่างกับ Oracle ตรงที่มันไม่ได้จั่วเยอะเท่า ฉะนั้นมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะวืดแล้วไม่มี protect ในมือในจังหวะที่ต้องการ นะครับ ผมก็เลยเออ ใช้ draw พี จี ดีกว่า แล้วก็ต้องขออภัยเสียงเจาะข้างบ้านด้วยนะ <laughs> ข้างบ้านแม่งซ่อมบ้านกันอยู่กูก็ โอ้ ไม่สบายเพิ่งหาย โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะจับเป็นดันทเลียนละเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปรื้อ sleeve ออกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจริงๆ คือก็ใช้ไอ้ sleeve อันเดิมนี่แหละ โครงส่วนใหญ่ก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่อยู่ละ แต่ก็จริงๆมันเปลี่ยนอะไรไส้ในค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ แต่ว่าหลักของสามัญอย่างกองเนี้ยมันไม่ต้องเปลี่ยน <laughs> มันบังคับให้เล่นแค่นี้อยู่แล้ว เพราะงั้นไอ้พวกที่เหลือนี่ก็จะจัดง่ายขึ้นอีกนิดนึง นะครับ คิดว่าก็น่าจะเสร็จในเวลาไม่นาน นะครับ ก็รอติดตามชมกันได้สำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะต้องทิ้งช่วงนิดนึงด้วยนะ เพราะว่า ทำลำบากอยู่เหมือนกัน แต่ต้องรีบทำตอนยังมีไฟก่อนไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไฟมอดแล้วจะขี้เกียจเอา นะครับโอเคพบกันใหม่ครั้งหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ